สวัสดีพี่น้องนักเลงทำกินทุกๆท่านนะฮะ นี่วันนี้ผมจะพามาดูอันนี้นะครับ เครื่องอัดเม็ดนะฮะ นี่ครับ พี่ชายผมเขาเลี้ยงหนูนะครับ ซื้อเครื่องอัดเม็ดมา อัดเม็ดอาหารให้หนูนะฮะ ตัวนี้ ใช้มา3 ปีแล้วนะครับ ตอนนั้นซื้อด้วยราคาเครื่องเปล่านะไม่รวมมอเตอร์นะครับ 7,000 หรือเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ แต่รวมๆแล้วมันหมื่นนิดๆนะฮะ ดูหน้าแป้น หน้าแป้น6 นิ้วนะครับ รู6 มิลนะฮะ ใช้งานดีนะครับ ตัวนี้ถึงเรา เลิกเลี้ยงหนูแล้วก็ใช้อัดอาหารเม็ด ปุ๋ยเม็ดนะฮะ ขี้ไก่ขี้หมูเนี่ยครับ เอาไปใส่ไร่ได้นะครับ มันก็ save ต้นทุนของเกษตรกรด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้ใช้เป็นอัดอาหารเม็ดเลี้ยงหนูอยู่นะครับ มอเตอร์ นี้ซื้อมาใส่ต่างหากนะฮะ ตัวนี้3 แรงครับ ตัวใหญ่ มีระบบตัดความร้อนด้วยนะฮะ นี่นะครับ ส่วนถังตัวนี้นะฮะ นี่ครับ เห็นรอยเชื่อมตรงนี้ไหมฮะ จากโรงงานเขาทำมาฮะ แค่นี้นะฮะ จากนี้ถึงตรงนี้แค่นี้นะฮะ ส่วนด้านบนนี่ เอามาใส่เองครับ modify ใหม่นะฮะ ให้มันใส่ได้เยอะนะครับ ไม่ต้องตักบ่อย นะครับ ตะแกรงอันนี้ก็ เอามาใส่เองนะครับ บริษัทนี้มาให้แค่นี้นะฮะ โอเคครับ มันใช้งานดีอยู่นะฮะ ถือว่าผ่านนะครับ ใครที่กำลังจะเลี้ยงหนูเขาต้องมีนะครับ เครื่อง แต่ตอนนี้ราคาคงไม่ถึงนะครับ ราคามันเริ่มถูกแล้วนะครับ เพราะว่าราคาที่ผมบอกไปนะ10,000 กว่าบาทเนี่ยมัน สมัย3 ปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็มันแพงที่มอเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยว การใช้งานนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะลงให้ดูนะฮะ ตอนอัดอาหารหนูนะฮะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเป็นแค่นี้ครับ สวัสดีครับ